ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงยศศักดิ์จงตระหนักให้ดีในตอนที่แล้วว่ายศศักดิ์เป็นของหนักสำหรับคนไม่มีความสามารถ ประการที่สองคิดเยอะๆว่ายศศักดิ์เป็นเพชฌฆาต ของผู้บังคับบัญชาที่ไม่ยุติธรรม เรื่องการแต่งตั้งใครก็แล้วแต่ต้องมีความเป็นธรรม ความเป็นธรรมคือปราศจากอคติ เรื่องอคติจะไม่พูด แต่จะพูดเรื่องว่าเวลาจะแต่งตั้งใครเนี่ยความยุติธรรมดูตรงไหน เอาอะไรมาสอดส่องมนุษย์เอาอะไรมาสอดส่องพระสงฆ์ ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสหลักการเอาไว้ หนึ่งให้ปฏิบัติ สองให้สอดส่องหลักการเดียวกันนี้ได้สองเรื่อง หนึ่งผู้นั้นไปปฏิบัติสองผู้บังคับบัญชาสอดส่อง พระองค์จึงตรัสเอาไว้ว่าอุทานวโตสติมโต สุจิกัมมสะนิสมการิโน สัญญตสัจจะธรรมชีวิโนอปมัตตสะยะโสภิวัฒติ ขอถอดความพุทธพจน์นี้แปลดังนี้ว่ายศและลาภ ย่อมมาสู่ผู้ขยัน คือที่หนึ่งสติมั่นสะอาดล้วนคิดถ้วนถี่ทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนดีไม่ประมาทเจ็ดอย่างนี้ดีแน่เอ่ย ผู้ที่ปรารถนายศและลาภต้องขยัน สติมั่นคือไม่หลงลืม ในการนัดหมายและงานของตัวเอง และเตือนตัวเองว่าเรามีตำแหน่งอะไรสะอาดล้วนทำงานสะอาดสะอ้านมีแผนการที่ดี คิดท่วนทีวางแผนอย่างดีแล้ว และประเมินแผน คำนวณความสำเร็จและความผิดพลาด ว่าความสำเร็จจะต้องมากกว่าความผิดพลาดและจึงตัดสินใจทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งไม่ได้ยศนั้นเป็นคนดีคือมีศีลธรรม ไม่ประมาทในงานและชีวิต เจ็ดอย่างนี้ดีแน่เอ่ยผู้ที่ประสงค์ยศศักดิ์ก็ใช้หลักการอันนี้ ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่ปราศจากอคติก็ต้องบอกโอ้ คนนี้ขยันไหม พระรูปนี้ขยันไหม สติมั่นหลงลืมไหมสะอาดไหมงานน่ะ คิดท่วนทีเป็นผู้ที่มีวางแผนงานดีไหม อ่อนน้อมถ่อมตนไม่บ้ายศไม่เห่อสมณศักดิ์ เป็นคนดีก็คือเป็นคนดีเป็นพระดี ไม่ประมาท เป็นผู้เจริญกรรมฐานก็ได้ ไม่ประมาทในชีวิตและงานและคน เจ็ดอย่างนี้ ถ้าเราแต่งตั้งไป ก็จะสามารถทำให้งานนั้นไปได้ดีๆทั้งราชการและคณะสงฆ์ แต่ถ้า ผู้ที่อยากจะได้ ก็ได้ด้วยวิธีการประจบประแจงคลุกเคลียเลียเท้าเข้าหาได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน หรือผู้ที่แต่งตั้งก็หลงเอาไปวันนี้มันคนของฉัน คนนั้นไม่ใช่คนของฉัน ขอให้ผู้บริหารทั้งหลายจำไว้เถอะคนที่ทำงานคือคนของฉันเพราะราชการไม่ใช่ของท่าน ที่ท่านดำรงตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่ของท่านมันเป็นของส่วนรวม ตัดสินใจราชการ รัฐวิสาหกิจและการคณะสงฆ์ผิดพลาดเนี่ยมันจะพลาดไปนานถือว่าผู้บริหารสร้างความเสียหาย ให้แก่วงการราชการรัฐวิสาหกิจและคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้นความแม่นยำตรงนี้จึงมีและถ้าไม่แม่นยำตรงนี้ เมื่อดูคุณสมบัติของคนที่ได้กับคนที่ไม่ได้เมื่อเขาเปรียบเทียบแล้วเขาจะรู้ว่า ท่านผู้บริหารจะไม่ได้รับการยอมรับนับถือและจะถูกติฉินนินทาด่าทอท่านจำไว้แม้เมื่อไม่ได้ยินเขาก็ด่าท่านว่าไอ้ไอ้ไอ้ ทั้งคนทั้งพระเพราะฉะนั้นคิดเยอะๆ แล้วก็ทำให้มันถูกต้องทุกอย่างจะดีขึ้น